พักสายตาเธอนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านงานผ่านคนสับสนหลายความบางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ พูดคุย ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้จนชั่วชีวิตหอยหาความรักไม่เคยพอ อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พัก กายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจถึงกัน ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้จนชั่วชีวิตหอยหาความรักไม่เคยพอ อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พักสายตาเธอนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เรา สอง คน
tvk 3นะครับน้องแพรนะครับโอ้โหถ้าเป็นผมเป็นคุณปูพงศิษฐ์เนี่ยผมจะดีใจมากๆนะครับที่มีเด็กน้อยตัวแค่นี้มาร้องเพลงของผมได้แล้วก็ ข้อสำคัญร้องเพราะด้วยนะครับสุดยอดจริงๆครับโค้ชสุเมธและโค้ชปังครับเป็นไงครับ
เมื่อกี้มีขนลุกเป็นระยะระยะ
โอ้โห ใช่ใช่ต้องบอกว่าถ่ายทอดอารมณ์ดีมากแล้วก็มีวิธีการร้องเป็นของตัวเองนะจ๊ะต้องบอกว่าเก่งจริงๆนะครับเก่งมากๆแล้วก็อีกอย่างนักดนตรีข้างหลังทั้งสองคนเก่งมาก
ใช่ ใช่ อืม
มี มือกีตาร์หน้าคล้ายๆพี่มิ่งขวัญนะครับมาเล่นกีตาร์ไม่
<laughs> ไม่ใช่นะครับ
อ๋อครับผม
ครับผม
เก่งมากๆ
คุณสุเมธนะครับ
หาเรื่อง ก็อย่างที่ว่าฮะขนลุกขนลุกขนลุกนี่ก็คือแสดงว่าพลังของน้องส่งถึงผมและเชื่อมั่นว่าจะส่งถึงคนทั้งประเทศนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับ เจ้าของทีมครับโค้ชปานเป็นไงครับ
ชื่นใจค่ะ แพรทำได้ดีมากนะคะ ไม่เคยผิดหวังนะคะ ก็ต้องชื่นชมอย่างหนึ่งก่อนว่าแพรเป็นเด็กที่มีสมาธิมากๆนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจสูงมาก วันนี้พี่ปานว่าเดินมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยไอ้จะเข้าไม่เข้าหรือชนะไม่ชนะเนี่ยพี่ปานว่ามันอาจจะไม่สำคัญเท่ากับที่สิ่งที่ได้ทำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่ามันสมบูรณ์มาก พี่ปานคิดว่าคนในจินตนาการของหนูที่หนูกำลังนึกถึงในขณะที่ร้องเพลงนั้น น่าจะได้รับพลังความสุขที่หนูส่งไปให้ด้วยนะคะ ยินดีกับน้องมากๆที่ทำให้เพลงนี้เพราะมากค่ะ
ขอบคุณครับโค้ชปานครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ tvk 3นะครับน้องแพรครับ